สวัสดีครับเพื่อนๆปาล์มเองครับกลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาด้วยบรรยากาศใหม่ๆนะก็คือเราจะมารีวิวเจ้าตัว Staresso อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า ด้วยที่ปาล์มเป็นชั่วโมงบินเนาะต่ำๆหน่อยนะครับวันนี้ก็จะมีผู้ช่วยนะ
เขียนผู้มีแก่
คนหนึ่งนะครับที่ใช้ Staresso ตั้งแต่ SP 200 ยัน SP 300 แล้วก็ดื่มทุกเช้านะเราก็จะขอความรู้เขานิดนึงว่า Staresso เนี่ย สกัด espresso ด้วยเมนูอะไรถึงจะอร่อยนะก็เดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันว่า1เมนูที่จะได้เนี่ยจะอร่อยไหมแนะนำแล้วกันนะครับเดินเข้ามาเลยครับอันนี้ก็คือแนะนำนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแวร์นะครับ
แวร์นะคะ ใช่ค่ะ แวร์ค่ะ จากช่อง WoRwArE Indy
วันนี้นะคะจะมาทำ Espresso orange ให้ดูกันเนาะ แล้วก็การกดได้เลย ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แน่
นี่สุดยอดมากๆเลยครับก็มีไมค์ส่วนตัวมาเองด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็นะคะ ก็ใช้มาร่วมปีจนเปลี่ยนใจแบบว่า สกัดน้อยจัง ไม่พอกินต้องสกัดครั้งละ2ทีอะไรอย่างนี้
เนาะ
ถึงจะได้2ช็อต ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ AP 300
ซึ่ง SP 300เนี่ยมันคือ2ช็อตคือเต็มอิ่มสำหรับแบบคนไทยเลยเนาะ
ใช
ถ้าช็อตเดียวมันก็จะแบบเบาๆ light ๆเกิน่เนาะก็2ช็อตจะดีกว่า
่ ใช อันนี้สำหรับผู้เริ่มต้น เพราะว่าตอนที่ใช้ก็คือเริ่มต้นจริงๆ
ก็วันนี้ขอความรู้หน่อยนะครับว่าเริ่มทำ Staresso กันยังไงดีในมุมมองของคนที่ดื่มกับ Staresso ทุกๆเช้าเนาะก็กินประจำแล้วกัน
ใช่ค่ะ
โอเค เริ่มกันที่อะไรดีครับ
เริ่มกันที่
แบบปาล์มเป็นศูนย์เลยแบบไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับกาแฟเลยครับ
เต็มศูนย์เลยก็ต้องชั่งกาแฟก่อนเนาะตวงกาแฟกันก่อนเนาะ
อ๋อช่างกาแฟก่อน โอเควันนี้ปาล์มก็แอบเอากาแฟที่บ้านมาให้นะครับก็เป็นเมล็ดกาแฟเป็นโทนช็อกโกแลตสัก18แล้วกันอยู่ตรงกลางแล้วกันเนาะ
18 18เนี่ยทำจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย ไม่มีช้อนมาให้เนี่ย
อ๋อช้อนนี่อยู่ตรงนั้น
เอามือแล้วกัน
สวย
โอเค
18กรัมนะครับแล้วก็บดละเอียดเนาะเดี๋ยวปาล์มบดให้แล้วกัน
ใช่ค่ะละเอียด เอาเบอร์เล็กสุดเลยค่ะ
โอเคน่าจะเบอร์ประมาณนี้ ลองบดเองไหม
เดี๋ยวลองบด2รอบ
ใครที่เป็นสาย Staresso นะครับแล้วก็อยากดู WoRwArE Indy นะก็อย่าลืมไปกด Subscribe ด้วยนะ
ใช่ก็จะในช่องก็จะอินดี้จริงๆ
อ่ะ
เพราะว่าก็จะทำคลิปแบบตามมีตามเกิด
ตามสไตล์ตัวเองอะนะ
ตามสไตล์ตัวเองใช่ค่ะ
หนักนะ
โอ้
หนักนะ
หนัก
เอามาหมุนให้แล้วกันจะได้เร็วๆหน่อย
ดูจากท่าที่หมุนแล้ว ไม่มีแรง โหนี่คนละเรื่องกันเลยนะคะ
ซึ่งจริงๆไอตัวคินเนี่ยปามเคยรีวิวเอาไว้แล้วแหละถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชายเนี่ยจะหมุนแบบสบายๆแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็หมุนประมาณเมื่อกี้
สภาพเมื่อกี้ค่ะ สภาพไปไม่รอด เดี๋ยวต้องไปเล่นเวทก่อน
ระหว่างรอไหมกดอะไรนะ
กดน้ำก่อน
กดน้ำต้มน้ำรอให้หน่อย
ฝากเด็กหลังกล้องกดน้ำให้หน่อยนะคะ
เสร็จแล้ว รวดเร็วทันใจ
ก็อย่างที่รู้นะคะว่าที่ปาล์มรีวิวไปว่า Staresso เนี่ยอุปกรณ์มีอะไรบ้างเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะขอเสริมอีกนิดนึงก็คือวันที่ซื้อมาตัว O-ring ข้างหลังเนี่ยค่ะ นี่ตัว O-ring ข้างหลังเห็นใช่ไหมคะตัวเนี้ยมันจะขยับเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึง
อืม อืม
แบบนี้ ก็คือน้ำหยด
อ๋อ
เสร็จปุ๊บแวร์ก็เลยอ่ะ มันต้องมีอะไรสิแวร์ก็เลยดันมันกลับเข้าไปให้ลึกเข้าไปอีก
In detail บางก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะก็จริงๆก็คือแค่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันง่ายสำหรับปาล์มก็คือใช้แบบประมาณ 3วันมั้งแล้วปาล์มก็แบบก็ตามคลิปวิดีโอที่เคยรีวิวไว้เลย
ใช่ เห็นไหมว่า O-ring มันอยู่ชั้นบน
อ๋อ
ต้องไว้ให้มันอยู่ข้างในสุดนะคะ
โอเค
อันนี้เป็นของแวร์
อันนี้นะ
ชัดไหมเนาะ ชัดไม่ชัดไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วกัน ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยว
โอเค
insert ให้นะฮะ
ได้
เอาแบบนี้เลย
คือตอนแรกนี่แบบไหลเลยอะแบบงงเอ๊ะทำไมมันน้ำไม่หยุดหยดสักทีอะไรอย่างนี้แต่ถามว่ายังหยดอยู่ไหมมีหยดบ้างแต่ว่าน้อยลงแน่นอนค่ะ
อืม โอเค ช้อนไหนอ่ะช้อนไหนดี
อ่ะช้อนนี้ก็ได้
โอเค
ลืมหยิบช้อนตัวเองมาเนาะ โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไร
ทำไมเหรอ ไม่ได้เหรอ
ใช่
อ่ะใส่ให้
โอเค เฮ้ยทำไมมีของเล่นเยอะอ่ะ
เอา นั่นไง
นั่นไง
เลอะนิดหนึ่งไม่เป็นไร
ก็เอาช้อนเกลี่ยเกาะเนาะ
เพราะว่าใช้ตัวนี้ก็ได้ไหม
ไม่
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเครื่องมันออกแบบหัว มาให้ในการแต้มแล้วนะคะแม้กระทั่ง SP 200 เหมือนกัน นี่ ให้ดูก่อนเพราะว่าทุกคน
อืม
จากที่แวร์เห็นหลายๆคลิปเนี่ยช้อนแต้มหมดเลย
อืม
แต่แวร์ไปดูคลิปที่เมืองนอกใช้ เขาจะใช้ tamper ตัวนี้ แล้วให้ดูนะคะ มันแต้มพอดีเลย มันเหมือนออกแบบมาเพื่อให้แต้ม
อืมมันดีไซ
ลงไปอยู่แล้ว
น์มาเสร็จสรรพละอืม
ใช่ใช่ค่ะเขาคิดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
เพราะนั้นเราไม่ต้องซื้อ tamper ให้เสียเงินเล่นนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้ช้อนกดด้วยมา
อืม
เราก็จัดการกับ SP 300เราต่อ ตอนแต้มเนี่ยแวร์จะใช้วิธีเอาด้านข้างกดลงไปก่อน เพื่อที่ถามว่าทำไมเพราะว่าถ้าเรากดลงไปตรงๆปุ๊บข้างๆกาแฟหกอีก
เลอะเทอะเนาะ
ใช่ค่ะให้เราทำความสะอาดโต๊ะให้น้อยที่สุดอ่ะ
อืม
เพราะว่าขี้เกียจไงประเด็นมาอยู่ตรงนี้ ได้แหละ ชื่อ อย่าลืมเด้อ
มี บางคนนะชอบลืมใส่อันเนี้ย
ใช่ค่ะตัวนี้
ก็ใส่ไปเลย
ใช่ ก็วางตึ๊บ แล้วก็
ซึ่งตัวนี้ก็เป็น new gen แล้วด้วยนะเป็นแบบไม่ใช่พลาสติกข้างในแล้วเป็นแบบ steel เป็นโลหะไปแล้ว
สแตนเลสใช
เออไม่ได้มีกลิ่นพลาสติกเนาะ
่ เราก็ใส่น้ำในนี้มันจะมีสเกลบอกอยู่แล้วนะคะเราก็ใส่ไปเลย120 ml ตามเขาเลย ท่าก็จะแบบว่านิดนึง
อืม
เลียนแบบตอนดริปกาแฟ ขออัญเชิญมือกดค่ะ
กดอย่างไรครับ
กดเนี่ยให้แบบว่านับในใจ2วิ
คืออะไรวะ
1 2เดี๋ยวกดให้ดูก่อนก็ได้
อ่าโอเคโอเค
กดแรกๆมันจะแบบว่า มันจะแบบกดง่ายนะคะจนแบบว่าพอแรงอัดมันได้เนี่ย
อ่าฮะ
แรงอัดมันได้ปุ๊บมันก็จะเริ่มหนืด
มันจะแน่นๆเนาะ
ใช่
รู้สึกมีความแน่นมาก
พอน้ำกาแฟเริ่มออกปุ๊บ
โอ้โห
ก็1 2กด1 2กด
อ๋อ
อย่างนี้ค่ะนับไป
ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
กดค่ะ แน่นมากค่ะแน่นมากอันนี้แสดงว่า
<laughs> โต๊ะจะพังไหมอะ
โต๊ะถล่มลงไปก่อนนะคะเพราะโต๊ะเราก็ได้มาฟรีๆกดจนหลวมเลยค่ะ จนแบบว่า น้ำออกจนครบเลย
อันนี้คือสูตรแวร์นะ
ใช่สูตรแวร์เดี๋ยวเรามาดูสูตรปาล์มบ้างว่าเป็นยังไง
โอเค เป็นไง <laughs> เป็นไงเดี๋ยวรู้เลยว่าโต๊ะจะพังไหมเนี่ย
รวมแล้วโอเค
นี่ใส่แฟบมาหรือเปล่า
ดูครีมมาที่ได้
อื้อหื
ตื่
อ
น
crema body
ใช่มา
ดีงาม
กินเกินมาหอมฟุ้ง
อื
นะคะไหนลอง
ม แล้ววันนี้จะทำอะไรนะ เลมอนโซดา
ใช่ เราก็
ครับเดี๋ยวแล้วเราก็สามารถเสกมาได้ด้วยว่าเลมอนโซดาเนี่ยเป็นยังไง
ขอเลมอนโซดาหน่อยค่ะ
โหสุดยอดมากเลย
เดี๋ยวเราค่อยเฉลยว่าเด็กหลังกล้อง หน้าตาเด็ดแค่ไหนนะคะ
หล่อสุดๆไปเลย เฮ้ยเราไม่มีแก้วอ่ะ
อ้าวเราไม่มีแก้ว เดี๋ยวเราแก้วขอแก้วผสมหน่อยนะคะสูตรที่แวใช้คือไม่ว่ากาแฟ ชงยังไงเนี่ยก็คืออยู่ที่6 คัพใช่อันนี้ไม่รู้นะอันนี้เป็นสูตรที่แวเรียนนะคนอื่นอันนี้ไม่รู้
อ่าแต่ว่าถูกใจแวร์ละ
ถูกใจไปแล้วใช่
โอเค
ก็ผสมกาแฟไปเลยจริงๆกาแฟแนะนำให้คนก่อนนะคะแต่เราขาดแคลนช้อนค่ะ
เอามาทุกอย่างยกเว้นช้อน
ใช่เอามาทุกอย่างเป็นคอนโดที่มีของครบครันมากเราก็ใส่เลย
อ่ะ
ค่ะ
ชิมหน่อย
กินได้ไม่ได้ก็ต้องบอกว่าอร่อย
เดี๋ยวรู้ อร่อย
หนึ่งแก้ว
อ่าขอบคุณครับ
จริงๆแล้ว espresso เนี่ยเหมาะกับกาแฟนม
อืม
แต่ว่าเนื่องจากแวร์เป็นคนที่แพ้แลคโตสนะคะก็เลยไม่ทานนม แต่ช่วงนี้คือคุมอาหารอยู่ก็เลยต้องงดนมเหมือนกัน
อ่าอันนี้ศูนย์แคลด้วย
ใช่ คำปลาย
อ่า อืม อืม
อยากกินอยากกิน เสียใจค่ะไม่แบ่งอร่อย
<laughs>
สองคำค่ะกฎการกินกาแฟต้องชิมที่สองคำ
อืม
เพราะว่าคำแรกก็คือ
อ ร่อย
ยัง <laughs> คำแรกก็คือกินเข้าไปแล้วยังไงเราก็ยังไม่ได้รู้รสหรอกเพราะว่าปากเรายังไม่ได้มีกาแฟอยู่ข้างในปากมันก็จะแบบว่า
อืม
ขืนๆขมๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอคำที่สองเราถึงจะได้รับรสกาแฟจริงๆเฮ้ยอร่อยจริงแหละเนี่ยหมดแก้วเลยอ่ะ
หิวน้ำ แต่ว่าอร่อยครับอร่อยอร่อยสรุปอร่อยนะครับสูตรนี้ก็ถือว่าอร่อยนะแล้วก็
เออเออ อืม
สรุปสุดท้ายแล้วก็คือชั่วโมงบินเนี่ยมันก็มีผลต่อการกดกาแฟเหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่ปาล์มกดจริงๆครั้งแรกอ่ะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแน่นขนาดนี้แล้วก็ใช้แรงเยอะขนาดนี้
อืม อ่า
นะครับแล้วก็ในส่วนของเพื่อนๆที่แบบอยากจะถามอะไรแวร์ก็ถามได้ทั้งในช่องของ Palm666 ครับแล้วก็
ใช่ ช่องของแวร์เองก็คือว่าแวร์อินดี้ฝากกด subscribe ด้วย
ช่อง วอลแวร์อินดี้ นะครับใครชอบแวร์ก็ฝากไปตามกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเขาด้วยนะ
ใช่เลย
แล้วเจอกันใหม่นะครับกับเรื่องราวของกาแฟแล้วก็ถ้าชอบส่วนของ Staresso แบบนี้อีกนะครับสูตรแบบนี้อีกอยากให้แวร์ทำอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยแล้วเจอกันใหม่นะครับกับเรื่องราวของกาแฟตอนหน้าเป็นไรบ๊ายบายคร
ใช่ บ๊ายบัาย
บ